คุณผู้ชมครับตามติดข่าววันนี้ผมมาอยู่ที่คลีนิกรถสายตรวจของสถานีตำรวจนครบาลบางมดนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆที่ทางสถานีตำรวจนี้ได้จัดทำขึ้นโครงการนี้มีความเป็นมาอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องนี้กันครับ
ที่มาที่ไปเนี่ย ก็เนื่องด้วยจากว่า ลูกน้องเนี่ย
ครับ
มีปัญหาในเรื่องของสภาพรถ
อืม
ซึ่งมันชำรุดทรุดโทรม
อา ครับ
เพราะว่ารถมันได้รับมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะฮะถ้าจำไม่ผิดนะฮะนี่มันก็ล่วงเลยมา
ครับ อืม
สี่ห้าปีแล้ว
ครับ
มันก็ มีสภาพที่ค่อนข้างจะชำรุดแล้วก็ทรุดโทรมมากไม่พร้อมไม่มีประสิทธิภาพที่ดีที่จะใช้ในการ
ครับ อืม
ตรวจ
อืม
ดังนั้นเราก็มา brainstorming ร่วมกันระหว่างผู้ใช้ก็คือระดับผู้ปฏิบัติ
ครับ
ว่า เออทำยังไงให้รถเรากลับมาคืนสู่สภาพเดิมได้อะไรได้ก็ต้องมาจากช่าง ก็คือคนที่จะมา modify มาปรับแต่งมาหาวัสดุอุปกรณ์มาดัดแปลงเพราะอะไรบางชิ้นบางอย่างเนี่ย
ครับ
บริษัทแต่ตอนนี้บางทีเขาก็ไม่ได้ผลิตแล้วมันก็หาไม่ได้
ครับ
จนกระทั่งมาได้ที่ร้านเนี่ย
ที่แปลกกว่านั้นก็คือมีการเอาชื่อโรคมาติด
ฮะ
มันเป็นโรคที่เกิดขึ้น
ไอ้นี่เป็นฮะเราเราก็เทียบเคียงกับร่างกายในร่างกายของมนุษย์เนี่ย
ขึ้นกับมนุษย์จริงๆเลย
ไอ้นิ่วในนมหนูเนี่ยก็หมายว่า
อืม
ไอ้ตัวจ่ายน้ำมันเนี่ย
ครับ
มันไม่สามารถที่จ่ายได้เนื่องจากมีสิ่งสกปรก
อืม
เข้าไปตกค้างไปอุดตันเหมือนกับนิ่วในร่างกายมนุษย์ที่มันไปขวางช่องทางเดินปัสสาวะทำให้เราเอ่อเบาหรือว่าขัดเบาขัดอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
มันก็เลยเป็นเป็นที่มาของนิ่วในนมหนูนมหนูมันมันอุดตัน
อ่า ทำไมไม่เขียนไปเลยว่า เครื่องเสียหรือว่าไม่งั้นคือไส้กรองอากาศสกปรกทำไม
เนี่ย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 
<laughs> เราไม่ต้องเขียนว่าถุงลมโป่งพองหรืออะไรแบบเนี้ย
ก็คือ คือไอ้ตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกตามป้ายชื่อโครงการนะมันเป็นคลินิก
อา ครับ
คลินิกก็คือรับรักษาผู้ป่วยเจ็บด้วยโรคอาการต่างๆเราก็มาเทียบเคียงให้มันใกล้เคียงกับอาการทางกายของรถ
อา ครับ
สภาพรถที่พร้อมใช้มีประสิทธิภาพเนี่ย มันสามารถเคลื่อนตัว ไปสู่ที่เกิดเหตุได้รวดเร็วเมื่อเวลารับแจ้งเหตุ
ครับ
ในเรื่องของการป้องกันอาชญากรรมไม่ว่าจะเป็นลักวิ่งชิงปล้นไปดูที่เกิดเหตุ
ครับ
ทะเลาะวิวาทตีรันฟันแทงเกิดสภาพรถเราไม่มีประสิทธิภาพที่ดีสตาร์ทก็ไม่ติด
ครับ
วิ่งก็ได้ช้าสะดุดติดติดขัดขัดมันก็มีปัญหา
อืม
ในการไปถึงที่เกิดเหตุ
ครับ
ในการไปถึงที่เกิดเหตุได้รวดเร็วเนี่ยเราสามารถระงับยับยั้งเหตุได้ทันทีทันใดหรือ ถ้าคนร้ายยังอยู่ที่เกิดเหตุเมื่อถึงที่เกิดเหตุเร็วเนี่ย เราก็สามารถจับกุมคนร้ายได้ใช่ไหมก็แก้ปัญหาอาชญากรรมได้ตรงๆเลย
อืมครับ
นะครับนอกเหนือจากตรงนั้นแล้วเนี่ยขวัญกำลังใจผู้นำชาก็มีเขามั่นใจไงฮะมั่นใจในศักยภาพของยวดยานพาหนะ
ครับ
เพราะนี่เป็นวัสดุอุปกรณ์ที่เขาต้องใช้ทุกวันในการออกตรวจ
ครับ
เมื่อเขามั่นใจประสิทธิภาพรถดีขวัญกำลังใจมันก็มีมาใช่ไหมทุกสุขที่ได้ประชาชนสุดท้ายประชาชนได้รับสิ่งดีๆเหล่านี้จากสน.บางมดทั้งนั้นเลย
ครับ ครับ ครับทีนี้เราพูดถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายการซ่อมแซมบ้างท่านรอง
ก็เราก็เราก็ตั้งเป็นกองทุนนะครับโดยงบประมาณที่ได้เนี่ยเราก็จะได้จากภาคประชาชน
ครับ ท่านรองครับเป็นไปได้ไหมว่าตอนนี้จุดนี้แหละเป็นจุดแรกที่เรามีการเปิดเป็นคลีนิกรถสายตรวจของสน.บางมดต่อจากนี้ไปจะมีสถานที่อื่นอีกไหมที่จะเปิด
ก็ก็นี่เป็นเป็นการต่อยอดครับซึ่งเราเราเราคิดไว้อยู่แล้วว่าเราจะลุกคืบแล้วก็มีเชิงลุกไปในร้านอื่นๆเพราะตรงนี้อย่างที่เรียนให้ทราบว่ามันสามารถแก้ปัญหาการนำรถไปแข่งในทางโดยทางอ้อมได้เลย
ในพื้นที่นี้ ครับ อืม
เราก็จะทำอยากจะทำให้มันได้ครบทุกหน้างานนะครับไม่ใช่ว่าจะทำเฉพาะรถจักรยานยนต์สายตรวจอย่างเดียว
ครับ
ภายในสน.เราเรามีฝาถังเปลี่ยนใหม่หมดเลยเนี่ยฝาถังเราก็เปลี่ยนให้เมื่อก่อนน้ำมันเข้ามันรั่วเห็นไหมเนี่ย
เอาตัวนี้นะ
เนี่ยเนี่ย
เอาตัวนี้เปลี่ยนแล้วเหรอครับ
เปลี่ยนแล้วนี่ไงใหม่เอี่ยมเลยดูไงเมื่อก่อนฝาถังเน่างั้นอ่ะ
อ๋อแต่ก่อนเป็นแบบนี้
อ่าเน่าไงนี่เราเปลี่ยนใหม่หมดแล้วไหมเนี่ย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 เปลี่ยนใหม่หมดแล้ว ไอ้สัญญาณไฟเนี่ยเราไว้ใช้ในเรื่องของการ ตรวจในเวลากลางคืน
ครับ
ป้องกันอุบัติเหตุให้กับเจ้าหน้าที่สายตรวจ
อืม
สอง ลดช่องตัดช่องโอกาสคนร้ายเมื่อเห็นสัญญาณไฟก็รู้แล้วเป็นรถตำรวจเหมือนไฟหลังคารถแวบๆๆข้างบนอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็มาติดข้างหน้าข้างหลังท้ายเราก็ติด
ผมก็ทำมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆก็เกิดความเคยชิน
ครับ
แล้วตอนนี้เขาก็ทางท่านรองท่าน จะทำโครงการคลินิกสายรถสายตรวจ
อืม
เขาก็เลย ถามพวก ลูกน้องเขาว่าเขาทำร้านไหนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็บอกว่ามาทำที่ร้านนี้
ครับ
ท่านรองก็เลยมาขอความร่วมมือ
อืม
ให้เปิดเป็นคลินิกเพราะที่อื่นมันจอดทิ้งเยอะรถเนี่ยใช้ไม่ได้
อ่า ครับ คุณผู้ชมครับรถที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับผ่านการตรวจสอบสภาพรถมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะใช้งานแล้วก็ลงพื้นที่ปฏิบัติงานได้อย่างจริงจังนะครับและนี่แหละครับเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆที่ตำรวจบางมดได้จัดทำขึ้นวันนี้หมดเวลาแล้วครับแล้วกลับมาตามติดข่าวกันใหม่สวัสดีครับ